ขุมทรัพย์ ‘ยูกิ เพ็ญผกา’ นางเอกหมอลำอายุ 12 หาเงินใช้เองก่อนโดนช่องดังลงดาบปลดค่ะ หันมาซบค่ายไหทองคำพักใหญ่แล้วสำหรับ ‘ยูกิ เพ็ญผกา’ ชีวิตเธอในตอนนี้ดีขึ้นมากๆ คอนเสิร์ตก็ปัง งานละครก็เรียงคิวเข้ามาจนนายห้างประจักษ์ คอยเคลียร์คิวให้ และจากที่ทราบกันดีว่าสาวยูกินั้นกำลังมีผลงานละคร และได้เป็นนางเอกครั้งแรกในชีวิต แต่ล่าสุดก็ชวดบทนางเอกจนได้ค่ะ ด้วยเพจดังลูกทุ่ง เผยว่าทำไมยูกิไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวไม่ได้แสดงละครช่องวัน กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันที หลังสถานีคนลูกทุ่ง FM 103 เปิดประเด็นเรื่องยูกิ เพ็ญผกาไหทองคำโดนเปลี่ยนตัวจากบทนางเอก เรื่องนางฟ้ากรรมกรของทางช่องวัน 31 โดยวัน fitting นักแสดงไร้เงายูกิมาร่วม fitting ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมเธอถึงถูกปลดออกจากบทนี้อะไรยังไง จากข่าววงในสืบมาว่า อาจจะเป็นการที่วางคิวไม่ลงตัว เพราะคิวร้องของยูกินั้นมีงานทุกวัน ซึ่งคิวละครก็ขอคิวถ่ายทำมากเช่นกัน หากเป็นการเปิดกล้องต้องรอยูกิคนเดียว กระทบต่อคิวนักแสดงอื่นทั้งกองแน่นอน ซึ่งอาจมีเบื้องลึกมากกว่าแน่นอน เพราะยูกินั้นมีละครกับทางช่อง Workpoint 23 เช่นกัน รอทางค่ายไหทองคำออกมาชี้แจงค่ะ